ครับ สวัสดีครับ วันนี้พี่หนุ่ยมีเทคนิคดีๆในการใช้ LINE Application ที่เราใช้อยู่ทุกวันมา ช่วย ทำให้การทำใบงาน ทำใบความรู้ ทำเอกสารซึ่งเราแก้ไขได้ง่ายๆนะครับ โดยให้ LINE มันช่วยนะครับ ซึ่ง เทคนิคนี้นั้นก็จะช่วยทำให้เรา สร้างใบงานใบความรู้ขึ้นมาได้เองนะครับ จากต้นฉบับ อาจจะมาจากหนังสือแบบเรียน อาจจะมาจากเอกสารที่เราได้รับ ทั่วไปเป็น PDF หรือเป็นสำเนาที่เขาถ่ายมานะครับ เพราะเนี่ยวันนี้ จะลอง พาพวกเราลองฝึกใช้ แอปพลิเคชัน LINE ในการลอกเอกสารนะครับ ลอก Document ออกจากเอกสารนะครับ ขั้นแรกเราเปิด LINE Application ขึ้นมานะครับ พอดีพี่หนุ่ยเตรียมตรงนี้ไว้เลยนะครับ ใน LINE Application เนี่ยนะครับ เราก็จะมี เอกสารซึ่งบางทีเขาส่งมาเป็นลักษณะที่เป็นรูปภาพ แล้วอยากเอาไปใช้จังเลยเนี่ยนะครับ ว่ามันจะใช้ยังไงต้องไปพิมพ์ใหม่ มันคงใช้เวลาค่อนข้างนานในการพิมพ์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสังเกตดีๆนะครับ ใน ด้านบนของเอกสารเวลาเราเปิดขึ้นมาใหญ่ๆเนี่ยจะเห็นตัว A เห็นไหมครับ เดี๋ยวขยับไปอันภาพถัดไปนะครับ เนี่ยตัว A ใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ตัว A ตัวนี้แหละคือเคล็ดลับ ที่จะทำให้เราแปลงเอกสาร นะครับ ซึ่งตัวนี้มันสามารถอ่านลอกเอกสารข้อความที่มันเห็น เป็น document คือเป็นไฟล์ เป็น wording ที่เราเอามาแก้ไขได้นะครับ อันที่1นะ อันที่2มันสามารถแปลภาษาจากไทยเป็นอังกฤษจากอังกฤษ เป็นไทยได้ ซึ่งก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้เราลองมาดูลักษณะของเอกสารที่เราได้รับนะครับ เอกสารบางตัวอย่างเช่น หนังสือนะครับ ภาพจากหนังสือ อันนี้ถ่ายจากหนังสือนะครับ แล้วก็เวลาเราเปิดวิวขึ้นมาก็จะเห็นตัว A เห็นไหมครับ เห็นตัว A ตรงนี้นะครับ ภาพถัดไปก็เป็นไฟล์ PDF ที่เราเปิดขึ้นมาแล้ว บาง PDF เราจะเห็นว่าพอเราก๊อปแล้วไปวางใน Word มันก็ ไม่เป็นภาษาไทยนะครับ ทีนี้เราจะมีเทคนิคง่ายๆ โดยใช้กระบวนการ โดยใช้ สัญลักษณ์ตัว A นี่แหละนะครับ เราลองมาดูนะครับ อันแรกนะครับ เอาอันที่1นะครับ อันที่1 ตัวเอกสารที่เป็นรูปภาพ รูปภาพเวลาเราจะก๊อป มาวางเนี่ย มันก๊อปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้ไลน์เขาช่วย ลอกภาพออกเป็นตัวอักษรนะครับ พวกเราก็กดครับ กดตัว A ครับ กดครั้งเดียวนะครับ กดปึ้ง แป๊บเดียว เห็นไหมครับ มันพิมพ์ให้แล้วครับ พิมพ์ให้จนจบเลยนะครับ ซึ่งเอกสารชุดนี้เราสามารถ แปลเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แปลเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ นะครับ ลอกมาแล้วก็แปล หรือจะให้มันแปล บนกระดาษที่มันส่งมาเลยก็ได้ นะครับ ซึ่งอันนี้มีประโยชน์มากนะครับ ถ้าเราจะเอาไปใช้ต่อเราก็อาจจะแชร์ไปยังไฟล์เอกสาร ก็ได้ หรือแชร์เก็บไว้ในไลน์นี่แหละนะครับ แล้วก็ค่อยก๊อปไปวาง อันนี้อันที่1นะครับ ซึ่ง แบบที่2นะครับ แบบที่2กด A เหมือนเดิมครับ แล้ว เราให้มันแปลครับ แปลชนิดที่1ก็คือแปลบนเอกสารนะครับ แปลชนิดที่2ก็คือเมื่อมันพิมพ์ไทยมาแล้วเราให้แปลประโยคออกมาใช้ประโยชน์ได้เลย นะครับ แต่ตอนนี้ที่มันหมุนติ้วๆอยู่เนี่ยคือ มันกำลังแปลประโยคภาษาไทยที่อยู่ในเอกสาร ให้เป็นประโยคภาษาอังกฤษ นะครับ อันนี้ น่าสนใจไหมครับ นะ ขออนุญาตยกเลิกไปนะครับ มาดูอันที่2นะครับ สมมุติว่าเรามีหนังสือแบบเรียน แล้วอยากจะลอกกิจกรรม อย่างเช่นในภาพนี้นะครับ เป็นหนังสือแบบเรียนเคมี เราอยากลอกชื่อกิจกรรมจุดประสงค์ 1 2 3 วัสดุอุปกรณ์วิธีทำ อันนี้อยากเอาไปลงในแผนจัดการเรียนรู้ แต่มันเหนื่อยพิมพ์นะครับ เราก็กดตัว A ครับนะครับ A อยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ กดครับ กดปุ๊บ 5 4 3 2 1 0 0 0 ก็มันอาจจะใช้เวลานะครับเนื่องจากว่าไฟล์ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ นะ เห็นไหมครับ ใช้เวลานิดนึงแต่ก็น่าจะเร็วกว่าที่เรานั่งพิมพ์หน้าหนึ่งก็น่าจะได้สัก 10-20 นาทีนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่า เราได้ทั้งหมดเลยนะครับ ชื่อกิจกรรมจุดประสงค์วัสดุอุปกรณ์วิธีทำกิจกรรม นะครับ ได้ทั้งหมดเราก็แชร์เก็บไว้ในไลน์ของเรานี่แหละ ไว้ก่อนแล้วเราค่อยก๊อปไปวางใน Word นะครับ แบบที่3 ถ้าได้ไฟล์ PDF มาแล้วมันเอามาก๊อปแล้ววางแล้วมันไม่เป็นภาษาไทย เราก็ใช้ ฟังก์ชันเดิมครับ ใช้ตัว A นี่แหละกด นะครับ 5 4 3 2 1 มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ชื่อเข้ามาหมดเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆ มันอาจจะไม่อยู่ในรูป เดียวกันกับเอกสาร ต้นฉบับ แต่มันก็ไม่ง่ายที่เราจะเอามา edit ใน Word Document นะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณครูที่จะเอาไปใช้ ในการ สร้างใบงานสร้างใบความรู้ นะครับ ซึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ในช่วงโควิดเนี่ย น่าจะเอาเวลาเนี้ยนะครับมาทำแบบนี้กันดีกว่านะครับ ก็ขอแชร์ ความรู้ดีๆให้กับ พี่น้องครับ ขอบคุณครับ